ช่วงนี้นะครับผลงานครับรูดจริงๆครับเมื่อวานนี้ครับไม่เข้าเป้าอีกแล้วครับสำหรับทางด้านอังกฤษจอห์นสโตเพนโทฟี่นะครับเป็นบอลถ้วยเล็กของอังกฤษครับเมื่อวานนี้ให้เลือกเชียร์ทีมรองอย่างทางด้านไฮโลเกสทาวนะครับที่บุกไปเยือนทางด้านคารายนะครับแพ้มาที่ 2-0 ครับก็ถือว่าพลาดเป้ากันไปนะครับเดี๋ยววันนี้ครับมาแก้ไขครับตัวหน้าช่องให้ครับส่วนท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับในการวิเคราะห์นะครับอยากจะเข้ากลุ่มครับชมรมฟุตบอลของเราก็มาได้ที่ครับแอปเขียวครับ CHA 73 ตัวครับมี at sign นำหน้าครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันได้นะครับ ในส่วนของตัวหน้าช่องวันนี้ครับผมหยิบยกไปรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับโซนแอฟริกาใต้นะครับก็เป็นการแข่งขันนัดแรกของกลุ่ม C นะครับเป็นที่นั่นทีมชาติรวันดานะครับฟีฟ่า ranking 140 ของโลกครับเปิดบ้านครับพบทางด้านซิมบับเวนะครับฟีฟ่า ranking 125 ของโลกนะครับคิกออฟในเวลา 2 ทุ่มบ้านเรานะครับเดี๋ยวมาดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดแล้วครับแล้วก็บทวิเคราะห์ประจำวันกันได้เลยนะครับแมตช์ล่าสุดครับของทางด้านทีมชาติรวันดานะครับในเกม African Nation Cup นะครับก็บุกไปเยือนทางเซเนกัลนะครับเสมอมาที่1-1ครับ 5 เกมล่าสุดครับเสมอ 3 เกมครับแล้วก็แพ้ 2 เกมครับสำหรับทีมชาติรวันดานะครับยังชนะใครไม่ได้เลยครับ 5 เกมนะครับส่วนทางด้านทีมชาติซิมบับเวนะครับในแมตช์ล่าสุดครับเป็นเกมกระชับมิตรนะครับบุกไปเยือนทางด้านบอตสวานานะครับเสมอมาที่1-1 เช่นเดียวกันครับ 5 เกมล่าสุดของท่านทีมชาติรวันดาครับชนะ 1 เกมครับเสมอ 1 แพ้ 3 เกมนะครับมาดูผลงาน Head to Head กันบ้างนะครับ คู่นี้ครับเคยเจอกัน 4 ครั้งนะครับ ย้อนไปนะครับในรายการ African Nation Cup นะครับก็เป็นทางด้านรวันดานะครับที่ชนะทางด้านซิมบับเวได้2-0ครับเมื่อวันที่ 29 ครับพฤศจิกายนครับปี 2011 นะครับก็ถือว่าเจอกันมานานแล้วครับคู่นี้ครับสำหรับราคาวันนี้นะครับเป็นทางด้านทีมชาติรวันดานะครับที่เปิดมาต่อที่ปป-10นะครับผมแนะนำครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านซิมบับเวนะครับทีมเยือนได้เลยนะครับเปิดมาปป-10เนี่ยฟอร์มก็ไม่ค่อยสู้ดีครับรวันดาครับถึงแม้ว่า Head to Head ที่เจอกันครับหลายปีที่แล้วจะดูเหนือกว่าทางด้านซิมบับเวนะครับ แต่นะครับช่วงหลังๆนะครับรวันดาก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับกับเกมวันนี้นะครับผมเชื่อว่าบอลคู่นี้ครับน่าจะออกที่เสมอครับผมว่าอ่านกินครึ่งกับทางด้านทีมชาติซิมบับเวได้เลยนะครับลองไปที่ปอปาตากลมครับบอลคู่นี้น่าจะออกที่เสมอนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับทีมชาติซิมบับเวครับในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนแอฟริกาใต้2ทุ่มนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอลเต็งตัวอื่นครับรวมถึงทางด้านบอลสเต็ปนะครับก็อย่าลืมครับที่ CHA 73 ตัวครับมี at sign หน้าครับหรือว่าจะมาที่ใต้โปรไฟล์มีทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับก่อนจากกันไปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe และกดแชร์นะครับให้กำลังใจผมด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณมากครับ